ไม่ยอมปล่อยง่ายๆครับเล่นขาดใจครับ เอาละเคลียร์แล้วครับอิงคยุทธส่งให้กับใครครับกวิน ส่งให้กับเพื่อนครับอัฟฟานไล่ไม่ทันครับโอ้โห ระวังครับลูกระวังต้นไม้อ่า ลูกนี้เป็นลูกตั้งเตะนะครับของสีแดงสีแดงรีบนะครับ สีแดงกล่าวว่าจะเอาแชมป์ให้ได้ครับ เป็นไงลูกนี้เตะขึ้นมาลูกนี้โอ้ ดูสิครับสีเหลืองทำอีกแล้วครับ โอ้ ได้ไหมครับได้ไหมครับ
ได้เบียร์หรือไม่
ได้ไหมกรรมการ
หนึ่งร้อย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 
โอ้ ถูกอัดฉีดไปแล้วครับ โอ้เข้าไปแล้วครับลูกนี้ยิงแบบไม่ทันได้เห็นเลยครับ
ใส่ในบ้านเลยใช่ป่ะ
วี อาร์ อาร์ ก็จับไม่ทันครับ เร็วมากเลยครับ เอาเก็บกระเป๋าก่อนฝากกรรมการก่อนครับอ่า <laughs> สองประตูต่อหนึ่งครับสีแดงยังงงเลยครับเอาบังลันครับบังลันบังลันครับลูกนี้เล่นได้ครับเล่นได้ครับ อ่าออกไปครับออกข้างสนามไปสีเหลืองจะเป็นฝ่ายได้ทุ่ม
พอเดมุนตาม
อ่าไม่เป็นไรครับยังมีเวลาครับในช่วงเวลาแรกสีแดงครับลูกนี้ สีเหลืองเอากลับครับ กวินส่งให้โอ้โหผ่านกุศสีไปได้ไงครับ อาทิตย์แก้วจันทร์ก็ผ่านครับ แต่ลูกออกข้างสนามไปครับลูกนี้
เดี๋ยวบอลเก่งด้วย
ดันขึ้นมาครับกวินอีกแล้วครับกวินรับลูกนี้กับบังรอนครับเป็นไงบังลันเอา ออกไปครับจิ้มออกไปครับลูกนี้ ณัฐวัฒน์นินสกุลนะครับบังลันเราครับ อิงกยุทธครับส่งให้เพื่อน ตีลูกนี้ครับแต่ไม่ผ่านตัวผู้เล่นครับเป็นไงครับบังลันอีกทีนึง อ่าลูกนี้ไม่เข้ากรอบนะครับ กล่าวหลีฮัมครับ ในประตูของทีมสีเหลืองครับเป็นลูกตั้งเตะนะครับโดยอิงคยุทธ จากสีเหลืองนะครับอิงคยุทธกเกษมนะครับ ลูกนี้เป็นไงครับเอกชลิต ตีขึ้นมาครับกับอัฟฟานทางด้านกลับขวาครับ
ออกข้างไว้
เขาเป็นยังเป็นลูกออกครับเป็นลูกทุ่มของทีมสีเหลืองนะครับ ตอนนี้สีแดงก็ตามอยู่ครับสองประตูต่อหนึ่งครับ ดันขึ้นมาลูกนี้อับดุลครับเสียท่าให้กับอิงคยุทธอิงคยุทธเลี้ยงลูกมาเป็นไงแก้วจันทร์ครับดันลูกนี้ โอ้โห เกือบเป็นหมอสลีครับ เกือบเกือบไปอีกแล้วเป็นไงครับบางรัน สีแดงครับสีแดงครับเป็นไงครับ บังกีเข้าท่าบังกีเข้าเข้ากวินกวินดันขึ้นมาครับลูกนี้กับบังดอน เป็นไงครับบังดอนกุซีกุซีเลี้ยงหลบ เอกชลิตดันขึ้นมาครับรองเท้าฉูดเลยครับ เกือบฉูดเลยครับลูกนี้อ่าฟาวครับลูกนี้ต้องใส่รองเท้ามาแน่นๆลูกมาแน่นๆนะ
ไปเรื่องเลย ไปเรื่องไปเรื่อง
อ่า
ไปเรื่อง
อ่าโดนใบเหลืองครับทำลายรองเท้าครับ <laughs> ให้รองเท้าหลุดนะครับอาจจะไปโดนหน้าเพื่อน
ไปเรื่อง
ดีว่ากวินหลีกทัน <laughs> อ่ารองเท้าลอยไปครับไม่เป็นไรครับอ่าเดี๋ยวเราก็ อ่ามัดให้แน่นเลยครับอ่ารองเท้านี่สำคัญครับรองเท้านักกีฬา กวินครับลูกนี้จะเอาจังหวะเดียวไหม ดันลูกนี้ ดันลูกนี้ เกือบไปอีกแล้วครับเกือบเกือบเกือบ
เตะมุมไหมเตะมุมไหมเตะมุม
เกือบเข้าไปเลยครับอ่าลูกใหม่ไปแล้วครับเพื่อความรวดเร็ว กรรมการบังเชฟเราเก็บไว้ก่อนครับ
เตะมุมใช่ไหม
เอากวินอีกแล้วครับตั้งเตะนะครับจากคอนเนอร์ทางขวานะครับ เตะดันขึ้นมาครับลูกนี้เอ้า อิงคายุทธนะครับ งงไม่ถูกลูกนะครับถ้าถูกไม่แน่ครับเอาเอกชลิตครับ เอกชลิตทุ่มลูกให้กับเพื่อน เอาทุ่มผิดนะครับทุ่มใหม่นะครับฟาวครับ เปลี่ยนผู้ทุ่มนะครับ จากสีแดงเป็นสีเหลืองแทนนะครับอิงคยุทธครับ ตรงนี้เป็นไงครับยังเคลียร์กันครับ เอาลูกนี้ยังอยู่ในเท้าสีแดงครับ เอาบังเกครับบังเกกับบังลันครับเอาก็แล้วเอาบังเกยอมไหมบังเกไม่ยอมครับบังเกไล่ติดๆเลยครับ บังเกวันนี้มาในรองเท้าสวยครับใบตองครับ
เราตั้งไหม
สมส่วนครับบังเกครับภาคภูมิ ภาคภูมินี่แค่แทกนิดๆก็ฉูดแล้ว อธิวัฒน์สาเกนครับลูกนี้ เป็นไงครับดันขึ้นมาครับอธิวัฒน์ ติดเข้าเท้ากวินกวินดันขึ้นมาให้อิงคยุทธแต่อับดุลคอยโยกอยู่แล้วครับเป็นไงฮาฟิศแก้วจันทร์มองขึ้นมานิดๆหน่อยๆเอานัตวะเอาเป็นไงครับลูกนี้ เอาอธิวัฒน์ กุดซี กุดซีลอดขาไปครับในนี้เฮ้ยเป็นไงสีแดงโอ้
ออกข้างครับผม
ถ้าไม่เคลียร์เป็นเรื่องครับถ้าไม่เคลียร์เป็นเรื่อง
ไม่รู้ต่อเยอะต่อเยอะต่อเยอะ
นะครับ อธิวัฒน์เกือบถึงบอลแล้วครับเมื่อกี้ ที่จริงลูกนี้สองประตูต่อสองครับ กุดซีครับกุดซีถูกให้เพื่อนเข้าเท้ากวินส่งให้กับเพื่อนอัฟฟานทางด้านกับขวาเองคายุบังลัน บังกีบังอับดอนครับ บังอับดอนก็ชุ่มสุดตัวครับวันนี้อัฟฟานครับเป็นไง อัฟฟานจิ้มมาครับติดบังอับดอน อับดอนจิ้มมาติดกวินอีกแล้วครับกวินแถวสองกวาดหมดครับ โอ้ดันขึ้นมาครับลูกนี้ ดันขึ้นมาครับเป็นไงดันขึ้นมาครับลูกนี้ อ่า ล้มกันไปนะครับ
เปล่าไหม
อ่า ไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาครับ เอาฮาฟิตเปลี่ยนเสื้อแล้วนะครับเปลี่ยนเสื้อแล้ว เอานักฟุตบอลเป็นไงครับตอนนี้ เอาได้แล้วครับไม่เป็นไรครับเอาเจ็บๆเล็กๆน้อยๆนักกีฬานะครับ ตอนนี้ สีเหลืองนำอยู่นะครับสองประตูต่อหนึ่งนำแดงอยู่นะครับ แต่ก็ยังมีเวลานะครับที่แดงจะเอาคืน ตีขึ้นมาครับลูกนี้ครับเป็นไงครับ อ่า ออกไปนะครับออกไปก็เป็นสีแดงนะครับ จะตั้งเตะ
ตั้งแต่มุม
อธิวัฒน์นะครับ สาเกนเตะขึ้นมาไม่ผ่านอิงคยุทธก็เตะที่เดียวครับลูกนี้โอ้โหเกือบไปครับอิงคยุทธ โอ้ เกือบไปนะครับเกือบไป อ่ะตอนนี้เปลี่ยนกันแล้วครับมูฮัมหมัดอัสลีครับมันแล้วครับเล่นเองเลยครับ ออกมาครับคนนี้ก็ยิงได้ครับกองหน้าก็แข็งเหมือนกัน คู่กับอธิวัฒน์ ตอนนี้ฮาฟิตแก้วจันทร์ ให้ฮาฟิตแก้วจันทร์เป็นนายประตูนะครับไม่เอาแล้วมายิงดีกว่า อัสลีไปครับโอ้ นั่นถ้าไม่เคลียร์ออกนะครับมูฮัมหมัดอัสลีเอาแน่ครับ ฮาฟิตแก้วจันทร์เป็นแทนมูฮัมหมัดอัสลีนะครับ ตอนนี้ฮาฟิตแก้วจันทร์ ต้องรับให้ได้นะครับสีแดงนะครับมูฮัมหมัดอัสลีก็มาเป็นกองหน้าซะแล้ว อืม ลูกนี้โอ้ เกือบไปครับมูฮัมหมัดอัสลีครับ แกทนไม่ได้แล้วนะครับเพราะแกเร็วแรงทะลุเหมือนกัน ตอนนี้แผงหลัง ไม่ได้ขึ้น บุมบามสุ่มสี่สุ่มห้าสำหรับสีเหลืองนะครับ พอหมาสรีลงมานี่ก็ ระวังนะครับอ่า เนม่าลงมาแล้วเนม่า เนม่ากวาดเรียบครับอ่าเห็นไหม ระวังครับ อาเพชรเป็นไงครับ อ่าเป็นลูกอ่าโด่งนะครับเมื่อกี้ หัวโดนหัวของใครครับหัวของมูฮัมหมัดอัสรีนะครับ ก็จะเป็นลูกตั้งเตะนะครับ จากมุม corner ของอิงคยุทธนะครับ จากสีเหลืองนะครับ เป็นไงครับลูกนี้อัฟฟานอ่าไม่ได้ล้อเล่นนะครับ กวินยิงเสียแล้ว เอาสีแดงครับ ดันขึ้นมาครับ เอาเอาเอาครับเอาครับมอสลี เป็นไงครับบังลันบังลันเราครับ ณัฐวัฒน์นินสกุลครับ ส่งให้ครับผ่านบางเกมาครับ อ่ายังว่างอยู่ครับตรงนี้ อธิวัฒน์ครับ หามุมครับ ดันขึ้นมาให้เอกชลิตแต่ไม่ผ่านตัวผู้เล่นภาคภูมิเอกชลิตดันขึ้นมาอีกทีนึง ลูกนี้ออกข้างสนามไปนะครับสีเหลืองจะเป็นฝ่ายได้ทุ่ม กองเชียร์สีแดงก็วิดวัดแล้วครับตอนนี้ เอาดันขึ้นมามอสลีครับ ส่งให้เอกชลิตเอกชลิตส่งกลางเป็นไงบางเลินบางเลินครับลูกนี้ไปเลยยิงลูกนี้เอ้า บางเลินครับลูกนี้ไปเลยยิงลูกนี้เอ้า โอ้ยิงเข้าซองนายประตูเลยเฉียดฉิวครับโอ้ ใจจดใจจ่อประอืดประอมเลยครับลูกนี้เป็นไงครับเพชรกาจัน อย่าทำจะเล่าเล่าเป็นหลกข้าวมัน <laughs> อย่าเที่ยวทำเหลาเหลา เอาเข้า เอาเหลาเอาเหลาเอาเหลาล่ะครับเพชรเออ เสียไปสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วนะครับ อ่าเพราะว่าทางทีมสีแดงก็ ส่งตัวผู้เล่นมาใหม่นะครับ จากนายประตูมาเป็นผู้เล่น แล้วก็ผู้เล่นไปเป็นนายประตูนะครับ อธิวัฒน์ครับเข้าตาอธิวัฒน์ส่งให้กับ มูฮัมหมัดอัสรีอีกแล้วครับมูฮัมหมัดอัสรีส่งเข้ากลางส่งเข้ากลางสวัสดิ์ครับเป็นไงครับบังลันยิงลูกนี้ นี่แหละครับ ใคร มาขวางอิงคยุทธถ้าอิงคยุทธไม่ขวางเรียบร้อยครับ นี่ครับตรงนี้นั่งนิ่งๆอย่าเผลอครับลุกขึ้นพักเดียวเหมือนกัน
เตะมุมครับ
เป็นลูกตั้งเตะของสีแดงนะครับ อ่านะครับอิงกยุทธเคลียร์ ไอ้ลูกนี้ออกข้างสนามไปครับ
ตัวตึงครับตัวตึง นี่ตัวตึง ตัวตึงเดินตัว
ภาคภูมินะครับ ภาคภูมินี่
เตะครับผมเตะโด
อิงคยุทธแล้วก็เกล้าครับสามคนนี้ครับ ร่างพอๆกัน ขึ้นไหมขึ้นไหมเอาอธิวัฒน์ เข้าเท้าบังเท้าบังลันบังลันเป็นไง เอา เอากวินมาแล้วครับกวินเคลียร์ครับมูฮัมหมัดอัสรีเอาบังลันแย่งกันมาครับ พามาอีกแล้วยิงอีกทีหนึ่งไปไงครับอัสรีอ่าละ ถ้าปากพูดไม่เคลียร์เรียบร้อย
กองหลังเนนด้วยกองหลังเนนนะ
เสียวทุกลูกเลยครับตอนนี้เสียวทุกดอกเลยเอ็กซ์ลียิงนี่อ่า โอ้กล้าวก็ใช้ได้ครับ โอ้กล้าวโดนหลายลูกแล้วหลังๆนี่หลายดอกแล้ว เอาเอาอับดอนอับดอนอับดอนเป็นไงครับส่งให้เพื่อนจุบจับจุบจับอับดอนเอาเป็นไงอับดอนอับดอน เอาเคลียร์ไปก่อนครับ ลูก เอาเป็นไงครับบังรอนสู้ไหมเอเจลิสเอเจลิสเป็นไงครับโอ้ เคลียร์ตอนนี้ลูกมันป้วนเปี้ยนอยู่หน้าประตูสีเหลืองเยอะมากเลย อ่าเป็นไงครับ ลูกนี้ครับ หมอสรีไม่ยอมครับไม่เอาลูกนี้เป็นลูกทุ่มไปของสีเหลืองนะครับ
ตัวตึงครับตัวตึง
อ้าวเล่นสุดตัวเลยครับทุ่มสุดตัวเลยครับ นักกีฬาทุกคนครับนัดนี้เป็นนัดชี้ชะตาสำคัญมาก ส่งให้ส่งกันครับเตะดันขึ้นมาเข้ากลางครับกุสซีครับ เอาเมสซี่เมสซี่บากบาราเป็นไง โอเอกชาลิตครับเอกชาลิตครับ เอกชาลิตครับ อ่าดันขึ้นมาครับโดยเอกชาลิตครับ เอกชาลิตตรงด้านกราบซ้ายครับส่งมาครับส่งมา ดันขึ้นมาครับเลียกโลกโลกแล้วก็ดันขึ้นมาตรงกลางโอ้ เป็นไงครับยังครองบอลอยู่นะครับยังครองบอลได้อยู่ ดูเพื่อนอยู่ครับเข้ากลางตอนนี้ครับ
ตอนเวลาบาดเจ็บไหม เก่งเก่งเอาเลยเก่งเอาเลย
ติดตัวผู้เล่นของทีมสีเหลืองเคลียร์บอลโดยบังกี แต่ยังไม่ผ่านนะครับ บังบอลครับลูกนี้โกเชครับ ดันขึ้นมาอาสนีอีกแล้วครับมาคอยลูกอยู่แล้ว ดันขึ้นมาครับส่งให้เพื่อนครับ ใจเลยครับโอ้ลูกนี้เป็นไงโอ้ มูฮัมหมัดอัสรีครับ
เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหไหม
เล่นบอลครับตอนนี้อ่าเป็นไงครับอ้าวก็ต้องพักหน่อยนะครับโดยมารยาท
ซุ่ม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 นี่
อันนี้ก็ ทางทีมสีแดงครับ
ทำไม่ไหนทำไม่ตัวดันเลยซุ่มซุ่มซุ่ม
บาดเจ็บ
บาดเจ็บครับบาดเจ็บครับ
อ่า ทีมพยาบาลครับทีมพยาบาลเนส
ทีมพยาบาล ดูหน่อยดูหน่อย
ก็ต้องดูกันหน่อยนะครับสำหรับทีมสีแดงนะครับ
ไอ้ยัง
น้ำบางดุน
น้ำมังดุน น้ำมังดุน
ใส่เบอร์ยี่สิบห้าครับวันนี้
ซูมแต่บุจมมังที่ ระวังแก ไม่ หลับกันแล้วครับ
ยังเวลาอีกไม่เยอะแล้วนะครับ ก็ต้องใช้เป็นสีทองระดับประถมนะครับ ซึ่ง ก็กีฬาธรรมดานะครับก็มีการปะทะกันครับ ตอนนี้ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ เอาอธิวัตรออกไปเพื่อที่จะไปพักนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าแข็งแรงสมบูรณ์ก็ลงมาเล่นต่อได้นะลูกนะอ่า เล่นต่อได้ อืมนะครับ
น้ำแข็งน้ำแข็ง
ก็เดี๋ยวสักพักตอนนี้ก็สีแดงก็ ลงมาแล้วนะครับเอาใครแทนครับโอ้ เอาเนม่าตัวจริงมาเลยครับเนม่า เนม่าลงมาแล้วครับโอ้ เนม่าลงมาเลยครับ โอ้ เอา เป็นไงครับหมอสรีครับตอนนี้ ครับเอกชลิตครับ โอ้โห
อืม
โอ้โหครับตอนนี้สีแดงครับ เล่นตุ้มสุดตัวครับตอนนี้สีแดง
เจ็บอ่ะนี่ซูมซูมซูม ซูมซูมซูม เจ็บเจ็บเจ็บ เล่นในบุ๊กนี่บุ๊กล้วนล้วนล้วนเลย เข้าหนัก
เอาตอนนี้สีแดงแข็งแรงเลยครับเอาเนม่าออกก่อนนะครับเนม่าแทนแล้วครับ ขอบคุณเนม่าครับที่ลงมาแบบงงๆครับ มันต้องได้ถูกบอลที่เบื่อนะไม่เป็นไรขึ้นก่อนขึ้นก่อน ขึ้นไปกินน้ำก่อนอ่า ฮะ นั่นอะไรลงมาเฉยเลยเมื่อกี้ อ่าที่หลังให้ต้องกรรมการเปลี่ยนตัวยังไม่เห็นครับบนไปแล้ว <laughs> เออ เอาเอกจริตอ้าวลูกนี้เป็นไงอย่าเฉยครับอย่าเฉยครับอย่าเฉย เอาเอาครับ เล่นแล้วครับครบเครื่องแล้ว โอ้สีแดงสีเหลืองต้องเคลียร์แล้วครับถ้าไม่เคลียร์นี่เดือดร้อน โอ้ตอนนี้สีแดงบุกพักสนามครับ ทำให้กาวินแล้วก็ภาคภูมิ อ่า เอกยุทธ์ได้ทำงานหนักครับบังกีก็พลอยหนักไปด้วย แต่บังกีนี่กวาดดีครับกวาดดีวันนี้มาในถุงสาวสียอดตองครับ เอานะครับตอนนี้พยายามมากครับสีแดงครับ เอกชลิตครับ ก็ต้องหาช่องทางครับหลบหลีกกวินซึ่งหลบหลีกไม่ธรรมดาครับแต่อัศรีหลบหลีกบังเกครับบังเกโอ้ใช้ได้ครับบังเกบังดอนครับ เออบังดอนหยุดลูกครับส่งให้ เองครับบังดอนไปแน่บังลันบังลันบังลัน โอ้
ทานครับผม
โอ้โอ้ โอ้ โอ้
ทานครับผม
โอ้ โอ้ โก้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  และในที่สุดครับ สีแดงก็ทำสำเร็จครับสงสัยคู่นี้ ค่ำแน่ๆแต่ลูกนั้นครับเมื่อกี้ถ้าดูจากกล้อง วี อาร์ อาร์ อะไรบางสานี่นะ อ่า ก้าวอุตส่าห์เอาตัวมาบังครับก้าวเฉยๆเลยครับ แต่ลูกมันไปโดน น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของไขมันของก้าว ก็เลยออกมาเด้งออกมาแล้วก็ตอนสองนี่คือเอาไม่อยู่แล้วเพราะด้วยความพยายามนะครับ โอ้ หมดเวลาการแข่งขันครับ โอ้สีแดงหลั่นล่าเลยครูปฏิมาครับสูงมาอีกสิบเซนเลย <laughs> กระโดดดีใจมากตอนนี้ครูสีแดงนี่ครับกดดันมากครับ ครูสีเหลืองไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่แต่ครูนิกเริ่มหน้ามืดหน้ามืดหลาแล้ว หน้าเบือแล้วสีเหลือง เพราะว่า